อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดี FC สวัสดี ทุกท่าน แล้วก็โดยเฉพาะท่านที่มีโอกาสเข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก ต้องบอกว่าช่องเล็กๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่สนใจในการสะสมเหรียญสะสมธนบัตรนะครับหรือว่าบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสม แต่ก็อีกนั่นแหละเหรียญกษาปณ์ที่ครูโด่งนำมาสะสมเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวนะครับ ใช้คำว่าล้วนๆเลย ประสบการณ์ของการสะสมมาก็ 9 ปีกว่าเนาะ ก็จากที่เริ่มเก็บแบบปะปายของใกล้ตัวตอนหลังก็มารับซื้อ แล้วก็ครูโด่งอย่างที่ทราบกันดีอยู่ครูโด่งก็จะแบ่งนะครับ เดือนหนึ่งก็ประมาณ 3,000 บาทบ้าง 5,000 บาทบ้าง แต่ว่าอีตอนหลังเนี่ย 5,000 เนี่ยชักจะไม่อยู่แหละ เพราะว่ามีหลายเหรียญที่เฮ้ย แบบนี้ก็มีเนาะเราไม่เคยเห็นเราก็รับซื้อเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะเหรียญ Error Coin คลิปนี้ EP นี้นะครับ ใครมีเหรียญนะครับ เหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9นะครับ โดยเฉพาะปี 2547 ปี 2547 นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากอีกหนึ่งพศนะ นี่ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับ ใครมีก็สามารถติดต่อมาที่โด่ง SC 2375 เป็น Line ID มี QR Code หรือว่ามาที่ Facebook Fanpage ครูโด่ง Coin นะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทปี 2547 ทีนี้เหรียญ10 บาทปี 2547 ถือว่าเป็นเหรียญที่หายากเดี๋ยวครูโด่งให้ดูดีกว่าเนาะไม่ให้เป็นการเสียเวลาสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเลย นี่นะครับ นี่คือเหรียญปกตินะ มาดูเหรียญที่หายากเห็นไหม ดูความเงาความงามของเหรียญนี้ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ความเงาความเงาใหม่นะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นเหรียญปกติ ส่วนอันนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้นี่จุดนี้จุดนี้จุดนี้เห็นไหมนี่ ตรงปลายดินสอนี่ครับ ตรงนี้เป็นเหรียญไส้แตก แต่เหรียญไส้แตกแบบนี้ยังไม่ได้ทำให้ราคากระโดดขึ้นไปสูงนะ มาดูด้านหลังของเหรียญ นี่ใครมีแบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับ รับซื้อนำตัวอย่างมาให้ชม นำตัวอย่างของจริงมาให้ชมเห็นไหมครับนี่เป็น47นี่ก็47ตรงนี้เป็นไส้แตก เห็นไหมนี่ตรงนี้ไส้แตกนะครับมาดูด้านหน้าเห็นไหมนี่ตรงนี้จุดเดียวกันนะครับนี่เป็นเหรียญไส้แตกอีกหนึ่งพศนะครับปี47นี่ก็ถือว่าหายากนะ ถ้าปี32ปี37หาได้ง่ายแต่ปี47เนี่ยหาได้ค่อนข้างยาก นะครับนี่วันนี้ก็เลยนำมาให้ชมนะครับแล้วก็ยังยืนยัน เหรียญที่เรารับซื้อเดี๋ยวขยายอีกนิดดีกว่าเดี๋ยวจะมองเห็นไม่ชัด นี่เห็นไหมครับนี่เป็นปี47นะครับไส้แตก ใครมีเหรียญไส้แตกแบบนี้นะครับปี47ลองเช็คดู ครูโด่งรับซื้อนะครับ500 800 1,000ถ้าเกิดเยอะๆอาจจะถึง 2,000 ก็ได้ แต่ว่า ขอให้เช็คดูแบบที่ครูโด่งบอกเหรียญที่เรารับซื้อจริงเนี่ยอย่างที่ครูโด่งพอซื้อมาเนี่ยเหรียญที่ครูโด่งก็ซื้อมานะครับแต่ว่าตอนนั้นครูโด่งซื้อมาหลายเหรียญพร้อมกันเนาะพี่เขาก็แบ่งปันมาให้อยู่ที่800 800หรือ850เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ พอเราได้มาเราก็นำมารีวิวเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยครูโด่งยังขาดอีกหลายพศเลยนะครับเนี่ย แล้วเราก็อยากได้มากๆด้วยนี่โดยการที่เราเป็นนักสะสมนะอย่างที่บอกวันนี้เราสะสมไว้ก่อน ถามว่าวันหน้ามีโอกาสขายไหมก็มีโอกาสขายถามว่าจะเป็นพ่อค้าเต็มตัวเลยไหมก็ยัง แต่ว่าเรายังมีความสุขแล้วก็สนุกกับการส่องเหรียญอยู่เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก็จะคล้ายๆกับคนส่องพระใครมีเหรียญหรือมีพระก็จะมีเนี่ยของครูโด่งก็เหมือนกันเนี่ยส่อง ใช่ตัวเนี้ยส่อง เฮ้ยมันเป็นแบบนู้นเนาะแบบนู้นเนาะแบบนี้เนาะอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แหละ คนสะสมเหรียญสะสมพระก็คล้ายๆกันสะสมของเก่าก็คล้ายๆกันประมาณนี้แหละ แต่ว่าครูโด่งเล่นเหรียญเนาะพระนี่ยังไม่ได้เล่นเพราะว่าเรายังไม่ค่อยมีความรู้แล้วโอ้โห ถ้าความรู้ไม่เท่าทันนี่เจ็บง่ายๆเลยนะครับคนเล่นพระเนี่ยอ่ะไม่ว่ากัน ใครมีก็ติดต่อมานะครับวันนี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Falling stars, and still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue.